สวัสดีครับ วันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์67พบกับผมนะครับ เรื่องของ Geographic Risk แน่นอนนะครับ อยู่ที่คำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ในการหาเสียง ว่าจะให้ปูตินนี้รัสเซียจัดการกับกลุ่มนาโต้ที่ไม่จ่ายเงินงบประมาณ 2% เชิญตามสบาย นี่คือภาพรวมทำให้นาโต้เรื่องออกสั่งขวัญหายทั้ง 13 10 37 ประเทศนะครับ ต่อกรกับรัสเซีย 2 ปี ทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยทั้งอังกฤษด้วย ยังทำให้ยูเครนพ่ายแพ้และเสียถอนกำลังออกเมืองครั้งสุดท้ายของไดนิสทำให้รัสเซียยึดได้สมบูรณ์แบบและกำลังคืบเข้าไปและยึดฐานหินชาโคไปได้อีก ชัดเจนนะครับ ทั้งตะวันตกและทั้งแถบนี้ทั้งหมดทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไปช่วยยูเครนมันมากมายเซ็นสัญญา 10,000 ล้านเหรียญญี่ปุ่นเพิ่งเซ็นนะครับ จะเห็นชัดเจนครับ คือแบ่งเค้กสมบัติของยูเครนถ้ายูเครนไม่พ่ายแพ้อย่างย่อยยับ นี่คือภาพรวมของสงคราม เหมือนกับที่คานฮานิส กาซาของฮามาสกับอิสราเอลนะครับ โจมตีเข้าไปและลุกเข้ามาในเลบานอนอีกทางใต้อีก นี่คือภาพรวมของการสนับสนุนของอเมริกา ทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศส ซึ่งอนาคตจะต้องมีเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องของก่อการร้ายภาพรวมทั้งหมด ฉะนั้นทำให้กลุ่มนาโต้ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วครับ ไม่เชื่อแล้วว่าอเมริกาจะเป็นเพื่อนได้ฉะนั้นตลอด 2 ปีที่ผ่านมาสงครามสร้างความเสียหายเชิงเศรษฐกิจให้กับยุโรปเพราะสั่งซื้อต้นทุนน้ำมันแพงและวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาค agriculture ทั้ง material ของแก๊สกับน้ำมันชัดเจนเป็นบทเรียนสั่งสอนให้นาโต้ทั้งหมดที่ว่าไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรหรอกครับ คือผลประโยชน์ทั้งนั้น นี่คือภาพรวมของ Geographic Risk เป็นไปได้ นี่คือภาพของชัดเจนที่สุดให้ทุกคนแต่ละประเทศคิดคำนึงถึงให้ดี ที่จะต้องเป็น globalization จริงๆ ในเรื่อง macro outlook กลับมาดูตรงนี้ภาคส่วนนะครับ ชัดเจนนะครับ เรื่องของภาวะเงินเฟ้อ เมื่อชัดเจนว่าทะเลแดงกลุ่มฮูตียังโจมตีเรือทั้งอังกฤษทั้งสหรัฐที่เกี่ยวโยงไปถึงอิสราเอลทำให้ต้นทุนทุกอย่างแพงขึ้นในคาบสมุทรของทะเลแดงทั้งหมด ชาติต้องเป็นอ้อมแหลมกุ๊บพบต้นทุนแพงขึ้นถึง 5-600%ในอนาคตแน่นอน นี่ทำให้ภาวะเงินเฟ้อจำขึ้นอีก ชัดเจนในเรื่องของตัวเลขออกมาในเรื่องของเฟดก็คือทุกคนได้ลดความเชื่อมั่นในการที่จะลดดอกเบี้ยลงในเดือนมิถุนาถอยกลับไปเป็นเดือนตุลาละอย่างเก่งขึ้นตลอดมาที่ 5.5 จะลดได้เต็มที่ไม่เกิน 3 ครั้งในปีนี้ถึงสิ้นปีคือภาคเฮฟในครึ่งปีหลังเท่านั้นเองก่อนมีการเลือกตั้ง นี่คือภาวะเศรษฐกิจโลกทั้งหมดที่มีผลกระทบโดยตรงกับการลงทุนตัดสินใจทุกอย่างในเรื่องของ globalization และเข้าสู่หมวดของเศรษฐกิจถดถอยภาวะทั่วโลกไปทั้งหมด จีนนั้นได้ผ่านพ้นวิกฤตของเขาในเรื่องของ properties Bubble เกิดขึ้นได้เรียบร้อยแล้ว โดยใช้มาตรการกระตุ้น โดยให้ท้องถิ่นซื้อเทคโอเวอร์และปล่อยสินเช่าให้กับภาคประชาชนในต้นทุนต่ำ และกำลังเร่งผลิต Domestic Play ปีนี้ในการท่องเที่ยวของ Chinese New Year jump ขึ้นถึง 47%ชัดเจน แสดงให้เห็นกองทุนต่างๆ ทั่วโลกที่จะสนใจลงทุนในประเทศจีนใหม่อีกรอบหนึ่ง และในเรื่องของธุรกิจ AI Chip Supply Chain สนใจในกลุ่มของ hub ต่างๆของจีนในเรื่องของไม่ว่าเป็น Alibaba Tencent อยู่ใน Bottom Neck นี่คือภาพของ AI ในอนาคตชัดเจนนะครับ SoftBank โดยนายซุน ขึ้นจะตั้งกองทุน 30,000 ถึง 70,000 ล้านเหรียญจากตะวันออกกลางมาผลิต AI ในอนาคต นี่คือสงคราม AI ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ สงครามใหญ่กำลังมาในเรื่องของธุรกิจ Supply Chain AI ทั้งหมด และจีนเป็นก้าวกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นอนในเรื่องของ EV BYD ลุกไปทั่ว และจะตั้งโรงงาน 13,000 ล้านเหรียญที่เม็กซิโกที่เป็นฐานผลิตป้อนโรงงานอุตสาหกรรมผลิต EV และส่งขายในทั่วทวีปอเมริกาและเข้าสหรัฐอเมริกาด้วย2 sector เหล่านี้แหละครับ portfolio ปรับพอร์ตให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะ opportunity เก็บสะสมหุ้นที่ยังคอนโซลและรอเฟดลดดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังเริ่มต้นในยังช้าที่สุดต้อง July จะต้องมีการลดแน่ ไม่นั้นธุรกิจต่างๆ ของโลกเองทั้งอเมริกาเองก็จะมีปัญหา เรียก call bankruptcy ทั้งอังกฤษก็มี call bankruptcy เข้าไปอีกและทั้งเยอรมันด้วย เพราะต้นทุนของดอกเบี้ยแพงอยู่ตลอด 2 ปีผ่านพ้นไปแล้วและเข้าสู่ปีที่ 3 เหมือนกับสงครามที่ยูเครนกับรัสเซียสิ้น 24 กุมภานี้ก็จะเข้าสู่ปีที่ 3 เช่นเดียวกัน เหมือนกับของอิสราเอลกับฮามาสนะครับเข้าสู่เดือนที่ 5 ยังไม่มีแนวโน้มเลยครับ และจะขยายวงไปหรือไม่ กลับมาดูmacro ตลาดหุ้นไทยในแถบอาเซียนทั้งหมด Emerging Market เงินทุนจะไหลบ่าเข้ามา หนีไม่พ้นแล้วครับ ยังไงก็ต้องเก็บสะสม จังหวะ consolidate ของภูมิภาคนี้ และเงินไหลเข้าตลอดเวลาทั้งในกลุ่มของตลาดหุ้นของโตเกียว เกาหลีใต้ ไต้หวันที่สร้าง all time high หรือแม้แต่ประเทศจีนเขาจะเริ่มต้นขึ้น และใน Southeast Asia เอง ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลและเวียดนาม สิงคโปร์ ก็จะเป็นจังหวะแล้วครับคอนโซลและการจัด Industrial Show Off ที่สิงคโปร์นั้นก็คือสายการบิน เห็นชัดเจนว่าจีนเริ่มผลิต C919 ลำใหญ่ของประเทศจีนส่งออกมาสิงคโปร์ได้แล้ว ก็คือออกระหว่างประเทศได้ ก็คือบรรจุได้ถึง 200 คนขึ้นไป นี่คือการแข่งขันสูงในอนาคต จีนพัฒนาได้เร็วมาก นี่คือสิ่งที่อเมริกาถึงก่อวสงคราม supply chip ทั้งหมด และทำขึ้นมาก็จะเก็บภาษี 60%อย่างที่บอก นี่คือการเกาะกลุ่มเกี่ยวกันธุรกิจการค้าให้ดีในภูมิภาคต่างๆของโลกแล้วครับ เหมือนกับ BRICS ที่ต้องเข้ามาแทน ฉะนั้นเลือกพอร์ตลงทุนให้ดีนะครับ กลุ่ม banking ชัดเจนครับ จะเป็นจังหวะคอนโซลของตลาดหุ้นไทยก็เป็นจังหวะแล้วครับ แล้วก็กลุ่ม Energy คือก่อสงครามความไม่สงบของฮามาสอิสราเอลนั้นทำให้ขึ้นมาเป็น 80 ถึง 85 เหรียญเฉพาะ เวสเท็กซัสกับเบนซ์นะครับ นี่คือการเก็งกำไรน้ำมัน และกลุ่มของการเก็งกำไรค่าเงินดอลลาร์เช่นเดียวกัน นี่คือภาพของธุรกิจการลงทุนจากนี้เป็นต้นไป เก็บสะสมให้ดีนะครับ Banking แล้วก็กลุ่มของ Energy Short Term Trading Port แล้วก็กลุ่มของ Core Port ก็คือ EV และอุตสาหกรรมของ AI Chip Supply ทั้งหมดในตลาดไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ เป็นจังหวะคอนโซลเก็บให้ดีครับ Delta Hana KCE Qualcomm แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลคือ BH BDMS แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์เกา GPSC และก็บีกิม ภาพการลงทุนหวังน้ำมันที่ ทะเลในอันดามันระหว่างไทยกับกัมพูชาในอนาคตยังไงก็ต้องมีข้อตกลง 50-50 ก็จะดีกับกลุ่มปตท.ที่จะลงทุนมากมายและกลับเก็บขึ้นมาที่ส่งออกต้นทุนถูกของประเทศไทยเช่นเดียวกัน และธุรกิจต่างๆก็จะจำขึ้น เริ่มต้นขึ้นในครึ่งปีหลังนี้แหละครับ เป็นจังหวะเก็บให้ดีนะครับ คอนโซลแถวนี้แหละครับในครึ่งปีแรก 1,520 ถึง 1,580 และครึ่งปีหลังจบด้วยเงิน fund flow ไหลเข้ามา Emerging Market ก็จะทดสอบตลาดหุ้นไทยที่ 1,640 ถึง 1,680 จุด ยังมีโอกาสแน่นอน เลือกลงทุนให้ดีนะครับ สวัสดีครับ